สวัสดีค่ะพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้าบ่พ้นข่าวดราม่าพี่น้องบ่พ้นข่าวดราม่าอีกแล้วจักว่าเป็นอีหยังเมื่อกี้ไปเบิ่งข่าวเห็นข่าวของลำไยไหทองคำเนาะพี่น้องว่าเลิกกันกับปุ้ยแอลกอฮอล์แล้วบ่จักซั้น สถานะก็คือโสดคุยกันแล้วเรียบร้อยบ่มีมือที่สามเพิ่นว่าจั่งซั้นแต่รายละเอียดอื่นๆก็คงต้องให้ตัวของลำไยออกมาเว้าเองอะเนาะพี่น้องเห็นแล้วก็ใจหายคือกัน คู่นี้เรียกได้ว่าน่ารักแหมพี่น้อง เออ แล้วก็คบกันมาโดนน่ะ คบกันมาโดนจนว่าบ่คิดว่ามันสิออกมาในรูปแบบแบบนี้แหมพี่น้อง เห็นออกรายการ เห็นออกคลิป ออก อ่า เฮ็ดวิดีโอไลฟ์สดนำกันมันดูน่ารัก มันดูเหมือนบ่ได้มีเรื่องมีราวอิหยังกันแหมพี่น้อง ที่ผ่านมาเดือนที่แล้วหรือว่าจั่งใด เห็นปุ้ยเนี่ยเย็บกระโปรงให้กับทางลำไยอยู่เลยอะ เออว่าไปแล้วมันก็ดูน่าใจหาย แต่มันก็เป็นเรื่องของคนสองคนเนาะที่เขาจะสะดวกเดินไปนำกันหรือบ่ย่างไปนำกันนั่นน่ะ ข้อยก็ยังคาดหวังว่าจะคุยกันแล้วก็กลับมาคืนดีกันได้อะ เนาะ ข้อยมีความรู้สึกแบบนั้นน่ะ เพราะว่าทั้งสองต่างเป็นคนที่ซัปพอร์ตกันดี ต่างเป็นคนที่ดีต่อกันน่ะ เออ มัน มันไม่น่าจะมีอะไรให้ทะเลาะเบาะแว้งหรือว่า หรือว่าความเรียบง่ายเกินไป หรือว่าไลฟ์สไตล์การอยู่การอิหยังแบบนี้มัน มันไม่เหมือนกันหรือว่ายังไง เออ มันก็เป็นจุดที่ค่อนข้างที่จะน่าสงสัยสำหรับมุมมองของข้อยอะ เออ บ่ว่าสิแนมเบิ่งเทิงดาวอังคารฝั่งใดก็บ่เคยมีความคิดว่าลำไยกับปุ้ยจะเลิกกันน่ะ เออ ในมุมมองของข้อยนะ แต่ว่าที่สุดแล้วมันก็เป็นการตัดสินใจของเขาแหละเนาะพี่น้อง มันบ่ได้เป็นการตัดสินใจของคนอื่น แล้วก็เมื่อมันบ่มีมือที่สามมันก็ ผ่านไปอะ แต่ว่ามันตกใจไหมตกใจจริงๆ ตอนตอนแรกเนาะนั่งกินข้าวอยู่แม่เพิ่นบอก แม่เพิ่นว่าเพิ่นเห็นข่าว ข้อยก็ว่าแม่นอีหลีบ่แม่ ข่าวจริงเหรอ ข่าวจริงเพิ่นว่าจั่งซี้ข้อยก็เลยไปเปิดหา ตอนแรกข้อยเปิดหาที่ YouTube มันบ่มี บัดนี้ก็เลยไปเปิดหาไถหาที่ Facebook แล้วก็ไปที่หน้าฟีดของทางลำไยจั่งซี้ โอ้โห ตกใจอยู่เหมือนกันนะเนาะ เรียกได้ว่า เป็นช็อกในช็อกเลยล่ะอะ ข่าวอื่นๆมันก็เป็นดราม่าปกติของมัน วงการหมอลำวงการนักร้อง แต่อันนี้ก็โอ้โห ตกใจ ยอมรับว่าตกใจ แต่ถ้าทั้งสองตัดสินใจดีแล้วก็ ก็เฮาแฟนคลับเฮาก็เคารพการตัดสินใจของเพิ่นแม้จะตกใจ แม้จะช็อก แม้จะบ่คิด แม้จะคาดบ่ถึงก็ตาม เนาะ